โซเชียลแห่ติดแฮชแท็กเวียร์เบลล่าช็อกข่าวลือลดสถานะปิดฉากรัก ทำเอาบรรดาแฟนคลับทั่วประเทศช็อกไปตามกัน เมื่อสื่อหลายสำนักอ้างรายงานว่าคู่รักดาราขวัญใจคนไทยอย่างเวียร์และเบลล่า ลดสถานะความสัมพันธ์จากคนรักเหลือเพียงแค่พี่น้องเท่านั้น ซึ่งข้อเท็จจริงหลังจากนี้ต้องรอให้ทางสองพระเอกนางเอกระดับซูเปอร์สตาร์ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวชี้แจงข้อเท็จจริงต่อสาธารณชนอีกครั้ง แต่เนื่องด้วยความรักที่ยืนยาวมานานกว่า เก้า ปีอาจต้องจบลงทำให้สมาชิกโซเชียลแห่ติดแฮชแท็กคำว่าเวียร์เบลล่าเพื่อบอกเล่าเรื่องราวของคู่รักคู่นี้ ส่วนใหญ่โซเชียลเข้ามาแสดงความเห็นเชิงตัดพ้อไม่อยากให้บุคคลทั้งคู่ต้องจบสถานะความสัมพันธ์กัน พร้อมไล่เรียงไทม์ไลน์ที่เวียร์เบลล่าได้มาคบหา ขณะที่บางคนยังแอบลุ้นให้บุคคลทั้งสอง ออกมาแถลงกลบข่าวลือที่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ